ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ครับผมบกใหญ่ครับ อาจารย์ได้มาดูป้ายที่ท่านตั้งที่ว่ามาร์คส่องโลกสว่างไปทางเสด็จที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นของแม่ศรีสมหมายเจริญเป็นอุปถากนะครับก็บรรยากาศสวยมากแล้วมีรีสอร์ทปฏิบัติธรรมด้วยนะครับท่านใดสนใจไปทำเกี่ยวกับโครงการโลก ว่ามาร์คส่องโลกคืออะไรต้องมา ที่นี่ครับทางการดรมาร์คครับผมทราบในเรื่องว่ามีการบอกบุญกับทำสลากจักรพรรดิที่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เห็นว่ามีโต๊ะจีนหรืออะไรนั้นผมไม่ทราบนะนี่ตรงตรงตรงทางทางนี้แต่สลากจักรพรรดิแนวทางมันยังไงครับท่านนิมนต์ให้ให้ให้เขาทราบหนะครับผู้ที่ไม่รู้
อ๋อพระอาจารย์ก็มีความตั้งใจ ว่า จะให้ลูกศิษย์มีความสะดวกสบายในการสร้างบารมี
สาธุ
แบบว่ามา ปฏิบัติธรรมแล้ว
ครับ
บรรลุธรรมง่าย
ครับผม
แล้วกลับไปก็มีชีวิตประจำวันที่ มีความสะดวกสบายง่ายๆนะไม่ต้องลำบาก
ครับ ครับ
ก็มีสาเหตุว่าเรา เริ่มตั้งแต่ อยู่ป่าหนองมะค่าตอนนั้นได้วิชาใหม่ๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
สาธุครับ
ก็มีการทดลองกันอย่างลูกศิษย์ลูกหาที่เขาชอบจะซื้อตัวเลขเสี่ยงโชคอะไรเนี่ยเขาก็มาปรึกษา
อืม ครับ
แล้วเราก็บอกเอ้าไม่ต้องไปเอาเลขที่ไหนหรอกไม่ต้องส่องนู่นส่องนี่
สาธุ
เราก็เอาเลขที่เขาขายกันอยู่เนี่ย
ครับ
ไปเอามาเลยไปเอามาสักอันหนึ่งที่ว่ามีจำนวนฉบับมากที่สุด
ครับ
พอออกต้นงวดเราก็ซื้อมาเลยนะสมมุติว่าออกมาสิบฉบับเราก็ซื้อแล้วก็นั่งภาวนาให้มันออกเลขของเรา
สาธุ
เนี่ยคือพระอาจารย์ก็เลยเรียกว่าวิชาสั่งหวย
ครับ
แต่ทำทำไปแล้วมันก็มีเห็นผลเกินกว่าคาดหมาย
สาธุ
จนคิดว่ามันจะเป็นการงมงายไปนอกพระศาสนาแล้วก็ไม่เอาดีกว่าไปนั่งดูใหม่ว่า
สาธุ
เบื้องหลังของผู้ที่เขามีโชคด้านนี้
ได้
เขาทำบุญอะไรมาเพราะมันเป็นกฎแห่งกรรมนะ
รับ ครับผม
แล้วก็ไปดูว่าเขาทำบุญอะไรหลายๆท่านเลยย้อนไปตั้งแต่
สาธุ
งวดที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งของไทยเนี่ยย้อนไปทุกๆงวดเลยแล้วก็ไปดูของฝรั่งที่เขาได้รางวัลมากๆเพราะรางวัลใหญ่ มันใหญ่จริงแล้วก็แบ่งกันสี่ห้าคนเนี่ยไม่เรื่องแปลกนะฝรั่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกแต่รางวัลใหญ่ที่ได้คนเดียวเรื่องแปลก
สาธุ สาธุ
เราก็ต้องไปดูว่าคนเหล่านี้แปลกๆเขาทำอะไรมา สิ่งที่เหมือนเหมือนกันคือเขาทำอะไรเพื่อสังคมโดยไม่เลือก ไม่มีเงื่อนไขเลย
ครับ
นะเช่น บุญที่ใกล้เราที่สุดคือสลากพัด เรามีการจับฉลากก่อนว่าเราจะถวายภัตตาหารของเราเนี่ยกับพระรูปไหนนั่งอยู่เต็มศาลาเนี่ยไม่เจาะจง เป็นเหมือนไม่เจาะจงเป็นการเสี่ยงทายว่าพระรูปไหนเนาะจะได้อาหารของฉันแล้วก็เดินไปตามหมายเลข เอาไปถวายท่านท่านก็ให้พรมาท่านก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าโยมไหนเนาะจะมาใช่ไหม
สาธุ
ต่างคนต่างตื่นเต้น
ครับผม
ก็เป็นเรื่องที่ว่าได้บุญแบบตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับ
เพราะเราเป็นคนชอบตื่นเต้นทุกวัน
ครับผม
เราก็ต้องมีเรื่องทำให้มันตื่นเต้นแต่ตื่นเต้นดีนะ
พระอาจารย์ตื่นเต้นด้วยไหมครับ
ไม่ใช่ตื่นเต้นเสียหายตื่นเต้นดี
ครับผมสาธุครับ
พระอาจารย์ก็ไปดูย้อนไปแล้วก็รวบรวมมาได้ว่าเราต้องทำแบบนี้แหละเป็นการสร้างธาตุธรรมแห่งความมีโชคมีลาภเพื่อให้การสร้างบารมีของเราเป็นไปได้ง่ายสะดวกสบายแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเกินกว่าสมองก็เราจะคาดคิดไง
ครับ
ก็เลยออกมาเป็นนโยบายทำสลากจักรพรรดิ
ครับ
ชื่อมันจะคล้ายๆกันที่เราทำบุญคือสลากจักรพรรดิ เอาภัตตาหารเอาผลไม้ไปถวายแด่สงฆ์ผู้ไม่เจาะจงจับสลากก่อน
ครับผม
แล้วก็ไปถวายแต่อันนี้คือสลากจักรพรรดิ
สาธุ ฉลากจักรพรรดิ
จะมีเจ้าภาพท่านหนึ่งถวายเพราะว่าในอดีตการผู้ที่ถูกหวยอย่างเงี้ยเขาจะเป็นเจ้าภาพ
ครับ สาธุ อ๋อ
แล้วก็ซื้ออะไรก็ได้แล้วก็มีการเสี่ยงทายอะไรอย่างเช่นสอยดาวเงี้ยเขาจะเป็นเจ้าภาพหมดเลย
ครับ อืม
สอยดาวสอยดาวมาได้ตอนแรกก็คิดว่าเอาส่วนต่างเข้าวัดใช่ไหม
อ๋อ ครับเข้าใจแล้วครับ ครับ
ตอนสุดท้ายเขาก็ปลื้มเขาก็ยกร้านทั้งร้านที่มีรายได้อะถวายวัดหมดเลย
สาธุ
นั่นน่ะ
อืม
เป็นเหตุให้เขาได้ลอตเตอรี่
สาธุ
เราก็ไปดูว่าเอ้ยหลายๆคนเป็นอย่างนี้
ครับผม
มาใช้แบบนี้เหมือนกันหาคนที่เป็นเจ้าภาพสลาก
ครับ ครับ
ซื้อถวายวัดก่อนก็คือซื้อถวายหมู่คณะเรานี่
ครับผม เข้าใจแล้วครับผม
แล้วจากนั้นก็มีการประมูลที่ราคาสองร้อยเพราะว่าถ้าสลากที่เราไปซื้อที่ไม่ใช่
อ๋อ
ทั่วๆไปที่เขาเป็นโควต้าเนี่ยเราก็จะได้ที่ใบละร้อยนะต้นทุน
ครับ ครับ
ก็คิดว่าเอาร้อยหนึ่งอะจะง่าย
มันคนละอย่างอีกร้อยทำบุญวัดอีกร้อยหนึ่งก็ให้เจ้าของให้ค่าต้นทุนเข้าไปเข้าใจแล้วครับ
คือใช่ก็คือแบบแบบนี้แหละ
ครับครับ
แล้วแต่เจ้าภาพเขาว่าเออพอจบงวดเราอาจจะถวายหมดก็ได้ไม่เอาต้นทุนกลับแล้วแต่เขา
ครับแล้วแต่ใช่แล้วแต่เขา
แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยมาเรื่อย
ครับ
นะแล้วจนเราเปลี่ยนเจ้าภาพไปเรื่อย
ครับ
มาถึงงวดเนี้ยที่จะมาใกล้ๆกับวันที่
ยี่สิบ
ครบรอบยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครบรอบแปดปีวิชาบารมีลิขิตพระอาจารย์ก็เลยจะเติมเต็มแล้วก็ระลึกถึงว่าทุกท่าน
ครับผม ครับผม
จะได้มาร่วมบุญสลากจักรพรรดิ
ครับ
โดยที่บอกโยมแหม่มไปก่อนเพราะโยมแหม่มเนี่ยเพิ่งจะหาย
โอ้ไม่สบาย
จากขาเจ็บ
ครับผม
แล้วก็ลำบากในการที่ต้องไปทำมาหากินคือเขาจะออกเดินไปขายสลากเป็นเรื่องลำบาก
ครับ
พระอาจารย์ก็เลยบอกเอาทำงี้แล้วกันเหตุการณ์มาประจวบเหมาะทำสลากจักรพรรดิเลย
ครับ
โยมแหม่มเป็นเจ้าภาพมาซื้อสลากทั้งหมดถวาย
ครับ
วัดและโยมแหม่มก็ช่วยให้การประมูลออกไปส่วนจะหาทีมงานมาช่วยประมูลอย่างไรก็
ครับ
หากันในลายตะลึงตึงๆนั่นแหละ
ครับสาธุ
ลูกค้าก็อยู่ในตะลึงตึงไม่ต้องเดินไปไหนให้มันเมื่อยให้มันเจ็บ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นที่มาเริ่มต้นที่สามร้อยใบราคาประมูลเริ่มต้นที่สองร้อยบาท
ต่อหนึ่งใบหนึ่งซองตามหมายเลขครับท่าน
ใช่ใช่ ในอดีตก็มีผู้หนึ่งที่ว่าเขา พอพระอาจารย์บอกปุ๊บเขาทำบุญเลยนะ ทำบุญเลยประมูลใบละห้าร้อย
ครับ
ตอนหลังอ่ะเขาถูกสลากสองพัน
ครับ
เขาก็ถวายกลับมาหมดเลย
สาธุครับ
อ่าเป็นด็อกเตอร์อยู่แถวแถวโคราชนี่แหละ
ครับผมก็จำทราบข่าวอยู่ครับครับครับสาธุครับครับท่านผู้ชมพี่น้องในตะลึงตึงนะครับที่มาที่ไปของสลากจักรพรรดิเนี่ยจริงๆเนี่ยเราไปซื้อตามร้านเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าสลากเนี่ยเราไปเลือกเบอร์ได้แต่นี้เป็นการเสี่ยงโชคของมาร์ควิธีของที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้นี้ว่าใส่ทุกซองมีสามร้อยซองซองสองร้อยบาทใครประมูลเลขไหนเลขนั้นต้องรีบจองนะครับเพราะผมก็เคยถูกนะครับแต่ไม่พูดนะครับผมเคยซื้อใบละอ่าใบสองร้อยคือดวงใครดวงมันไม่แน่นะครับหนึ่งใบอาจเอาที่หนึ่งก็ได้ในในสามร้อยใบเนี้ยนะครับเพื่อบำรุงศาสนาและโครงการมาร์คส่องโลกแล้วก็ติดตามเบอร์นะคุณแหม่มนะเดี๋ยวเราจะมีโปรไฟล์ฉลากเรียงว่าคุณต้องการอ่าเบอร์อะไรเบอร์อะไรนะครับแล้วก็อ่าตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวให้แม่ชีเพชรมีอะไรจะพูดไหมครับออกแม่ชีเพชรเรื่องในงานเป็นมาไงครับเชิญครับ
ก็ได้อานิสงส์
กราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระสิทธิเทพศิลวิสุทธิ์พระอาจารย์มาร์คสองโลกด็อกเตอร์นะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะแม่ชีทุกท่านแล้วก็ญาติโยมทุกๆท่านนะคะ ค่ะก็ถ้าพูดถึงโชคลาภนะคะ ส่วนของสลากจักรพรรดินะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับส่วนของแม่ชีนะคะ ที่เดินทางไปสอนนะคะแม่ชีก็จะมีโชคลาภด้านสอนนะคะ ก็คือทุกวันนี้สอนคนสว่างง่าย แล้วก็ชวนบวชแบบง่ายๆเป็นอัศจรรย์เลยนะคะ อย่างวันนี้นะคะก็ได้รับนะคะพระอาจารย์ท่านก็มีดำรินะคะมาว่า มีร้านซุปหางวัวที่บิ๊กหม่อมนะคะ ท่านบอกว่าน่าจะเป็นญาติหรือว่าคนที่รู้จักนะคะ ให้พระอาจารย์ได้เดินทางไปโปรดนะคะ ซึ่ง พระอาจารย์ก็บอกว่าหลวงพ่อหินท่านก็มีดำริเหมือนกันเกี่ยวกับซุปหางวัววันนี้ก็เลยมีโอกาสผ่านผ่านไปนะคะ ก็ปักหมุดไปเลย พอไปถึงร้านร้านก็ปิดพอดีนะคะ นี้ด้วยความพยายามของเราก็เลยลงไปถามนะคะ ถามร้านข้างๆเขาก็บอกว่าให้เราเดินเดินไปร้านข้างๆอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นร้านของลูก ลูกของเจ้าของร้านซุปหางวัวพอไปถึง แล้วก็ไปถาม ลูกชายลูกลูกชายเนาะลูกชายเจ้าของร้านท่านก็บอกว่า ร้านปิดแต่ว่าสามารถสั่งได้แล้วก็เลยสั่งสั่งไอ้ซุปหางวัวเพื่อไปถวายหลวงพ่อนะคะ ทีนี้พอเสร็จแล้ว อ พอเขาเอาซุปหางวัวมา แล้วก็เหมือนปกตินะคะ เราก็ต้องแจกสายสว่างนะคะ สายสว่างแล้วก็พาภาวนามาร์คส่องโลกเก้าครั้งนะคะ พอมาร์คส่องโลกเก้าครั้งแล้วเขาไปเปิดร้านให้เลยนะคะ พอเปิดร้านเขาบอกว่าเจ้าของร้านคุณแม่ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอ่ะ ขาหัก เราก็บอกว่าถ้าขาหักแล้วก็เข้าไปโปรดนิดนึง พาเข้าไปสอนวิชา พอสอนวิชาคุณแม่ก็ไปทะลุทะลวงไปเห็นคู่กรรมอะไรต่างๆนะคะ จนคุณแม่ภาวนาขอบวชชีนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์สำหรับวิชาของเราทุกวันที่พอพูดอะไร แล้วก็ลูกชายของเขานะเจ้าของร้านก็ภาวนาบวชนะคะ น่าจะวันที่ยี่สิบนะคะอ่าจ้ะชื่อคุณยอดนะคะ
สาธุ
ก็อนาคตก็จะเป็นพระยอดนะคะ
คู่กรรมของเจ้าของร้านที่ขายของประเภทนี้จะเป็นอะไร
อ๋อวันนี้นะคะ
ที่ไม่ใช่
คู่กรรมของคุณแม่ แล้วก็พาคุณแม่ให้ไปดูเห็นเองเลยนะคะเขาก็เห็นว่าเป็น เป็นเด็กผู้ชาย ซึ่งก็เหมือนกุมารทองที่เขาเลี้ยงเอาไว้ที่เราเห็นในตอนแรกนั่งอยู่ที่ไหล่เขาคุณแม่เขาก็เห็นเองนะคะ แล้วก็พาไปรื้อนะคะ ดวงจิตที่เป็นกุมารทองนะขึ้นเป็นเหมือนดวงไฟลอยขึ้นดินแดนที่สุดแห่งธรรมเสร็จแล้วก็ไปดูว่าคู่กรรมที่คุณแม่ ทำเกี่ยวกับร้านอาหารเนาะเป็นซุปหางวัวเป็นร้านอาหารป่า คุณแม่ก็เห็นวัวตัวใหญ่มากแล้วก็หมูนะคะ สัตว์มากเลยนะคะ แล้วก็ ลอยพอภาวนานะคะ ส่งตามหลักวิชาเนาะดวงทุกดวงจิตวิญญาณก็ลอยขึ้นสู่ดินแดนที่สุดแห่งธรรมคุณแม่ก็เลยแบบ ตาทิพย์คุณแม่ก็เปิดด้วยนะพยายามปิดตาทิพย์ตัวเองนะคะท่านก็พยายามอธิบายพระอาจารย์ฟังตาทิพย์ท่านใหญ่มากนะคะเปิดท่านก็พยายามปิดอย่างนี้ปิดอย่างนี้นะคะเอามือปิดคัน <laughs> เสร็จแล้วคุณแม่ก็เลยแบบว่าปลื้มในวิชาสุดท้ายก็เลยกราบนิมนต์ให้พระอาจารย์ลงจากรถมาโปรดที่ร้าน แล้วคุณแม่ก็น้อมถวายเส้นผมเลยนะคะปรณาบวชชีนะคะกับพระอาจารย์ อันนี้ก็คือเป็นความอัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอีกมากมายนะคะ ความมหัศจรรย์ในการสอนนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านที่กำลังจะไปสอนนะคะ ใช้วิชาบารมีลิขิตแล้วกันนะคะทั้งเก่าและใหม่นะคะ เพื่อไปสอนแล้วก็ให้สว่างง่ายๆ และสำเร็จง่ายๆ แบบแม่ชีนะคะก็อนุโมทนาสาธุนะคะ
ครับ แล้ว วันที่ยี่สิบวันลูกชายมาบวชด้วยใช่ไหมที่ราชสุพังวัวแม่ก็บวชชีด้วยใช่ไหมครับเพราะในการ
ค่ะใช่
ตอนนี้มีสองท่านแหละ
ที่เรา ปลดปล่อยนะครับปลดปล่อยทีนี้ท่านท่านพี่น้องนะครับยังไงยี่สิบมาช่วยร่วมบุญนะครับแต่อย่าลืมสลากจักรพรรดินะครับโชคใครโชคมันสามร้อยใบผมคิดว่าไม่ใครก็ใครรางวัลที่หนึ่งนะครับอ้าว
ค่ะมีสองท่านละ
แม่ชีเพิ่มเติมยังไงก็บอกบุญนะยี่สิบที่ไหนเชิญ
ค่ะก็งานวิชาบารมีลิขิตครบรอบ แปด ปีนะคะ จัดขึ้นที่วัดถ้ำอุดมสุขตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ
ผมบกใหญ่ก็ขอปิดตรงนี้แล้วก็อย่าลืมวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดธรรมสูตรนะครับว่าวัดนี้บรรยากาศก็สวยนะขึ้นเขานะครับแล้วก็ บรรยากาศดีนะครับว่าได้ร่วมบุญบวชด้วยได้ทำมาวิชาอะไรครับงานนี้งานก็ก็พอดูก็ใหญ่นะครับใหญ่พอสมควรนะครับงานพี่น้องมาร์คส่องโลกหรือใครก็ได้ที่รู้จักไหนก็จะอยู่ใกล้ๆปากช่องหรือ area นะครับลองมาฝึกวิชามาร์คส่องโลกผมว่ากอใหญ่ไม่เคยเชื่ออะไรแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นมาสามปีแล้วครับณเชิญครับผมขอบคุณครับและอย่าลืมฉลากจักรพรรดินะครับ
มาร์คส่องโลก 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 ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเธอ ปิงปิงปิง